นะครับ วันนี้ก็ฟังเสียงจากหมอลำฝ่ายหญิงคุณอ้อ รัตนา ดาเหลานะครับผม
โอละนอ ละปันวันเอ้ยแก้มเจ้าปันวัน แก้มเอ้ยแก้มปันวัน แก้มเจ้าปันวัน นี่ละหมอลำกันอำเภอน้ำยืน คนบ่สวยบ่งาม ลำกะไคพอฟัง คนเตี้ยเตี้ยต่ำต่ำ ผิวกะสีกำกำ กะมีแน่อยู่ทางขาว เป็นหลานสาวพ่อบุญมารัตนานามกร นามสกุลดาเหลา หนองขอนคำเด้อบ้านอยู่ ขึ้นตำบลดงประดิษฐ์ น้ำยืนนั้นเป็นอำเภอ ขึ้นจังหวัดเมืองอุบล จำไว้เด้อคนฟัง หนูยังบ่ทันดัง พากันจำไว้แน่เด้อลูก โอ้ยละนอ ละนวล แม่นมาน้อนายผู้ทุกทุกท่านเคยผ่านสังคม ทุกทุกท่านเคยผ่านสังคม เคยอบรมศึกษาว่าทำเผ่า โซเด้อละแม่สู่กันทางศีลห้าก็เป็นเวลาหลายศีลเลยบ่เห็นบ่แจ้งแสงฟ้าสว่างมา จิตใจคนแห่งสักลาลอยถอยหลังเว้า เด้อพ่อเว้านำบทศีลธรรมห้ามหวนอีหนอ จิตใจคนละมันข่อยบ่คือกันแต่ข่าวก่อนขอโทษนำผู้เฒ่าผู้เฒ่าได้กล่าวมา ศาสดาองค์ลำพระโคดมออกบวชเทวทัตอยากแย่งของข้าบ่เศร้ากัน นั่นเด้อก็เลยละไปหลอกล่อพระอาชาตศัตรูให้เขาองค์ราชาพอคิงเขานั้น พอฟังความหลอกของมันลอยส่ง ฟังความหลอกของสอพอลอยส่งให้ข้าพ่อเจ้าของเป็นเฉลยราชเป็นเจ้าแผ่นฟัง นั่นละฟังแต่คำหลอกล่อของฝ่ายเทวทัต พอละมานหลายเดือนกะจังตายคราวนั้น ส่วนบาบาท่าทางก็เลยเอามีดและเอาเกลือมาเอือไปพระองค์เจ้าสันไส ฝ่ายนั้นละฝ่ายว่าพระละเจ้าอาชาตศัตรู มีผู้ชายเกิดมาคราวนั้นพ่อก็มองเห็นหน้าบุตรคือทอดพ่อก็เลยรอบ่ได้พระองค์เจ้าแล่นไปฮอดใกล้ๆกันในระหว่างกรงเหล็ก ฮอดใกล้ๆกันในระหว่างกรงเหล็ก พ่อและมรณะตายก็บ่คองคืนใด เสียใจจนลมเป็นลมแทนคำนั้น คุณพ่อก็อัศจรรย์ ก็ปองขาพอตาย มีแต่เรื่องผู้ไทยเขียนใส่ลานคำ เขียนใส่นางมาดำทรงยมพบาลไว้ไผสนใจบ่ทันพอกะรอฟังบาทสิว่าเทวทัตสิฆ่าพระองค์เจ้าต่อไป มันนั่นละมันเลยข้ามป่าไม้เดินไต่หินผา ดึงเอาหินศิลาใส่องค์พุทโธธรรม ทำเนื้อพอทำให้โลหิตซ้ำน้ำที่มีไปเลือดบ่พออาบย้อยเพียงดำดำแผ่นดินยาอีกซ้ำเสียวทันเทวทัตลงไปในอเวจีปงเปลวไฟหอนนำละตอนหลวงล้อสอพ่อลอยสวงพระองค์สอแรงแล้วไผพออ่านเอา มันเป็นเรื่องแต่เขาเท่าแก่คนคิดสุภาษิตของธรรมห้ามฮ้อนตองตน คนเฮาสั่งกันนั่นอย่าสิไปปองฆ่าปลาให้มันตายเองว่าพอลอยดอกงู ดอกงูว่าพอลอยดอกงูไผแน่นอไผกะคงเห็นอยู่กะในนิทานกะเว้าหลักฐานให้แก่เฮา สมพอเว้ากะจังเว้าสิ่งที่เกิดมงคล ของที่มันมีผู้จังคอยสอนกันไว้พูดแม่รักศีลห้าปาณากะเพราะว่าต้องมีกิจและขยาคนละเขาขอโทษนำผู้เฒ่าอย่าสิว่าหลังสอนก่อนในบทศีลธรรมสัมพอเพียงมาเป็นคติเตือนไว้กะทรพีสมพอขอให้พวกพี่น้องอย่าเอาแท้ดังกล้วยขอนั้นละขอให้ประกอบด้วยกับท่านผู้มีคุณกตัญญูทั้งแผ่นออกตนทับเขาอีกตอนหนึ่งยาสีคือคำเบาอาสัตว์ดูขาพอเทวทัตหลอกล่อเข้านั้นใส่ใจเปรียบนั่นละเปรียบเข้ามาใกล้ๆทัดใส่ได้ละกินพิมพ์มาเป็นกับเกลือเปลี่ยนกันละมันย้อนคนเนื้อพอเคินบ้านดินกับฟ้าหาวิชาแก่ไม่อย่าเสียใจเถิดท่านว่าลานน้อยสั่งสอนขอโทษนั้นผู้เฒ่าผู้ใดอ่อนปัญญาถึงเวลาจบก่อนละบอนลุงขอไว้ขอเด้อพ่อเด้อแม่ขออภัยน้ำทานนำท่านผู้บ้าดังอ่อนผิดผู้คนบางบอนขอโทษน้ำผู้เฒ่าอย่าทันฟ้าก็ควรเอาคนอย่าทันฟ้าก็ควรสีหน้านวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ บัดนี้ให้วรชัยลองอวยพรหลังจากนั้นเฮาก็เต้ยแล้วก็ปิดท้ายรายการสำหรับพิธีรำถวายปู่เฮามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ
รู้สึกว่าเห็นตัวดีแล้วครับ
ที่ซ่อนบังผม
YouTube แม่เป็นกลมๆนะครับ
เต็มเลย
<laughs> แล้วก็มีขีดอ่ะ110นะครับ
ย้ายขยับออกมาครับ
<laughs> นะครับผมเอาล่ำสารคามซะเนาะ
ที่ซ่อนบังผม
นะครับแปลกใหม่ทำนองสารคามฝากตอนนะครับสักหนึ่งผลงานกรแล้วก็สิพากันเต้ยนะครับ หมองลงนะครับผม
ไปไหนมา
เวลานี้มาแล้วท่านพระเอกหนุ่มลูกทุ่งหนุ่มกาฬสินธุ์ ศิลปินนำยกแอวอีสานกังวานกอง ไทยแหลมทอง ผมปลุยมาแล้วไปลำใสผู้สาวแซวติดเป็นปมเป็นมุม
ชุดพี่อ้อใส่สวย
นอกคุณพ่อมุกดาหารทางสกลอุดรไทยบักแข้งแสดงแล้วเราผ่านมา สาวหนองคาย ผู้จักผมเด้อทั่วหน้าเขาลงทาอยู่ริมโขง บ่ว่าสาวเขาวงวรชัยเอ้ยได้ซิมแล้ว สาวผู้ไทยเด้อสาวแมวสาวแก้วสาวฝรั่ง ห้ามเขาไว้กะบ่ฟังน้ำมากลุ่มกอดเกี่ยวอุ้ยเที่ยวเที่ยวไปเฮ็ดผัว ผมวรชัย บ่อยากของเด้อเกี่ยวกลัวไว้อ่อนไปนำย่านลาย ดี ยานมันมีรากที่ดำเก่ากายเป็นชายเกย์ แล้วปีกายนี้สาวปากเซมานำอายพายกระเป๋าหอบสิแลน สาวเมืองเลยขอนแก่น เห็นบ่ละใช้มาแลนหุ่มเป็นปุ่ม ได้ขอนำ สาวอุดรเห็นผมแล่นมาไหลปั๊มเบ้านำนำอยากเป็นแฟนสาวยาโส ขอควงแขนวรชัย ขันไปพร้อม
สวัสดีค่ะพี่บรรจง
สาวสุรินทร์กะน้ำงอบุรีรัมย์กะน้ำเหนียวสาวโคราชถอดเขียวผมเลยเบี้ยวบอกคิดสน เราว่าจังใด เราว่าจังใดสาวฟังลำ อยู่หน้าเฟซ อยู่หน้ายูทูบ เราว่าจังใด สาวฟังลำอยู่ยูทูบเป็นแฟนพี่บลาน้อง เป็นแฟนพี่บลาน้องสิลำลอง แม่นสุกิน ละนอคำโอ้ ยโอ้ย โอ้ย แฟนหมอลำ นะครับพอดีเตยฮะมองลุกกันแล้วกันนะครับ พอดีเตยใส่แค่เดียวกันเลยเนาะซับไล่ซับขี้เอาก็ได้ครับ
ไม่ได้ร้อง อ๋อ นึกว่าจะให้มันหมุนเอง อ้าวจบแล้ว อ้าวยัง เฮ้ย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  อ๋อ ทานอิ่มค่ะ ทานอิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทานง่ายๆ อะค่ะ
เอาฟัง ฟัง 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 เอาฟัง ฟัง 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 ฟังเสียงที่ดัง โปรดฟังเถิดนา ฟังข่าวที่ผมนำมา ฟังข่าวที่ผมนำมา ฟังก่อนแม่อาตายายคนแก่ ฟังดูกระแสของมันมี เอาฟังกันเสียดีๆ เอาฟังกันเสียดีๆ แม่ยอดนารีหน้าตาสดใส เสียหน่อยทางด้านจิตใจ เสียหน่อยทางด้านจิตใจ เปลี่ยนปีนสับไวผู้หญิงมารยา เปลี่ยนปีนสับไวผู้หญิงมารยา ซุมเขียนตา เขียนคิ้ว ทาสบแดง ทาตากำ หญิงหมอลำนี่ติแฮงฮ้าย แฮงฮ้าย โอ้ แฮงฮ้าย แฮงฮ้าย หาลวงหล่อ แต่ผู้ชายมักพอตาย พอลมทำซ้ำอ้อยลอย ทำท่า ถ้าหยิกตาเด้อละแม่นหยิกคิ้ว หยิกคิ้ว โอ้ย หยิกคิ้ว หยิกคิ้ว หัวยิ้มสิมใส่หู เห็นใจหนูเถิดนาพี่ แหวนบ่มีสิสวมใส่ บัดเฮาซื้อเนาะละแม่นให้แล้ว ให้แล้ว โอ้ ให้แล้ว ให้แล้ว ดีมาอย่าที่ดีเฮา ทำดีมันกลับเป็นลายหญิง มารยาหาร้อยเหลี่ยม หาแนวเทียมเทียบบ่ได้ บ่ได้ เอ้ย บ่ได้ บ่ได้ จะหญิงหลายหญิงก็เสือ มันบ่เหลือ ยังไว้ไผลงอมก้มหน้าเสือ เสือมันรอ สะแตกใส่จะไม่นั่นแม่น เหมือนโตแท้นะนี่นาละคนงามนี่นา แท้นาคนงามนี่นา หญิงมารยาหลอกลวงพุ่นพี่ หญิงมารยาหลอกลวงพุ่นพี่ โอ้ยหากินมันตายแน่แม่ โอ้ยหากินหูมันตายแน่ มันตายแน่